คลิปนี้นะครับขอนำเสนอ พระ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดโคนอนนะครับ แล้วก็พระปิดตา เนื้อตะกั่ว ของหลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนปีหนึ่งสี่นะครับ ผมเข้าใจว่า ทั้งเหรียญย้อนยุคนะครับปีสองสี่หกเจ็ดนะครับแล้วก็ พระปิดตานะครับเนื้อตะกั่วเขาเรียกว่าพระปิดตาหน้าหัวเข่าปีหนึ่ง เขาเรียกรวมๆกันว่าปีหนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับ น่าจะเป็นพิธีเดียวกันนะครับเพราะว่า ช่วงปีหนึ่งสี่ปีหนึ่งห้าเนี่ยเป็นช่วงที่วัดโคนอนนะครับสร้าง อุโบสถหลังใหม่นะครับ แล้วก็ มีการยกช่อฟ้า ในช่วงปีหนึ่งสี่ปีหนึ่งห้าแล้วก็ดูประวัติการสร้างของ ทั้งพระปิดตาแล้วก็เหรียญย้อนยุค ของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ก็เป็น เกจิอาจารย์ในสมัยนั้นเนี่ย เหมือนจะเป็นชุดเดียวกันนะครับคือมีหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นประธานในพิธี แล้วก็มีพระเกจิอาจารย์ที่ร่วมสมัยในสมัยนั้นนะครับร่วมกันปลุกเสก เช่นหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับหลวงพ่อแก้ววัดช่องลม หลวงพ่อธีระนะครับวัดป่าเลไลหลวงพ่อมิ่งวัด วัดกกนะครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับหลวงพ่อเทียมวัดกษัตราธิราชนะครับหลวงพ่อคงวัด วัดวังสับปะรดนะครับหลวงพ่อแช่มหลวง แล้วก็สายใต้ก็มี อาจารย์นองวัดสายขาว นะครับอาจารย์นำวัดดอนศาลา หลวงพ่อคลิ้งวัดถลุงทองนะครับคือดูประวัติแล้วเนี่ยก็น่าจะผมเข้าใจว่าเป็นพิธีเดียวกันนะครับ แต่ตรงนี้ก็ ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลยังไงก็สามารถแจ้งมาได้นะครับเพื่อที่จะ ได้บันทึกไว้ว่าเหรียญ พระชุดนี้นะครับมีการสร้างพร้อมกันหรือไม่นะครับเป็นพิธีเดียวกันหรือไม่นะครับ โดยพระปิดตานะครับ ของหลวงปู่เอี่ยมที่สร้างในวัดโคนอนออกที่วัดโคนอนช่วงปีหนึ่งสี่ปีหนึ่งห้าเนี่ย ก็ได้นำเนื้อตะกั่วนะครับเนื้อตะกั่วที่หลวงปู่เอี่ยมได้เก็บไว้นะครับเมื่อครั้งที่มาประจำพรรษา มาอยู่ที่วัดโคนอนนะครับคือหลวงปู่เอี่ยมเนี่ย ก่อนที่จะไปอยู่ที่วัดหนังนะครับท่านเคยมาอยู่ที่วัดโคนอนมาก่อนนะครับคือตาม หลวงปู่รอดหลวงพ่อรอดมาอาจารย์ของท่านมานะครับ จำนวนการสร้างพระปิดตาเนี่ย นะครับตามประวัติการสร้าง บอกว่าเป็น แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับ แต่ใน แปดหมื่นสี่พัน องค์นี้เนี่ย ยังแบ่งออกเป็นพระรอดพระนางพญาและนางกวักนะครับแล้วก็พระปิดตาคือมีทั้งหมดสี่พิมพ์ด้วยกัน ก็หมายความว่า ไม่รู้ว่าอย่างละพิมพ์ละ แปดหมื่นสี่พัน หรือว่ารวมๆกันแล้ว แปดหมื่นสี่พัน องค์หรือเปล่านะครับ แต่ส่วนใหญ่เราจะเห็นกันแต่พระปิดตาเป็นส่วนใหญ่นะครับ นะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ก็เป็นพระ ราคาที่ไม่แพงนะครับช่วงนี้ราคาไม่แพงถ้าพบเจอก็สามารถ ที่จะ นำบูชาได้นะครับแล้วก็ มีคาถากำกับก็เป็นคาถา บูชาพระปิดตานะครับของหลวงปู่เอี่ยม ก็สามารถที่จะ นำบูชาติดตัวได้นะครับผมว่าพุทธคุณเนี่ย ก็ถือว่าสุดยอดอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือพระปิดตานะครับขนาดก็ประมาณกว้างประมาณหนึ่งเซนนะครับแล้วก็สูงก็ประมาณ หนึ่งจุดแปด เซนติเมตรนะครับ องค์เล็กๆมากนะครับ นะครับ ด้านหลังก็จะมีโค้ดด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับอันนี้คือพระปิดตา พระหลวงปู่เอี่ยมผมก็มีอยู่ มีอยู่แค่นี้นะครับที่เป็นสายของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ก็ อีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญย้อนยุคนะครับปีสองสี่หกเจ็ดนะครับ ตามประวัติการสร้างก็เป็น หลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นประธานในพิธีปลุกเสกเหมือนกันแล้วก็เป็นเกจิอาจารย์เนี่ย ที่พูดมาที่กล่าวมาเมื่อกี้นะครับ ร่วมกันปลุกเสก นะครับ รูปทรงของเหรียญนะครับเหรียญก็ตามประวัติการสร้างก็มีหลายเนื้อนะครับมีหลายเนื้อ แต่นี้เป็นเนื้อก็เรียกว่าเป็นทองแดงผิวไฟ นะครับเป็นรูปทรงเสมา ด้านหน้าก็จะเขียนว่า มีข้อความนะครับเป็นภาพของเป็นรูปของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเขียนว่า พระภาวนาโกศลเถระนะครับนี่เนี่ย พระภาวนาโกศลเถระนะครับ ส่วน ทางด้านขวานะครับก็เขียนว่า เอี่ยมนะ สุวรรณสโรนะครับก็เป็นชื่อของหลวงปู่เอี่ยมนะฮะ รูปแบบของเหรียญก็เป็นแบบนี้นะครับหูจะใหญ่ใหญ่หน่อยนะครับหูจะใหญ่ นะครับ เหรียญนี้นะครับที่เราจะต้องจำ รูปร่างนะครับรูปร่างของเหรียญนะครับพิมพ์ของเหรียญต่างๆนะครับ หน้าตาของพ่อท่านนะครับ ผิวนะครับจะมีเส้นที่เป็นเส้นเสี้ยน วิ่งขวางๆอยู่บ้างคล้ายๆวงเดือน หงายแบบนี้นะฮะคือพื้นผิวไม่ได้เรียบตึงซะทีเดียวนะครับ นะครับท่านสังเกต พื้นผิวของเหรียญเอาไว้นะครับ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีขีดที่หูนะครับหูทางหูขวาของพ่อท่านนะครับของหลวงปู่นะครับ พื้นผิวก็ไม่ได้เป็นพื้นผิวที่เรียบซะทีเดียวนะครับมีเส้นวิ่งเป็นกระแสขวางๆอยู่แบบนี้นะครับ ตามแบบของเหรียญปั๊มนะฮะ นะครับ ที่สำคัญคือเราต้องจำพิมพ์ของหลวงปู่นะครับ ให้ดีนะครับเพราะว่าถ้าผิดไปจากนี้ก็คือจะ ถือว่าผิดพิมพ์ก็จะเป็นของปลอมไปเลยนะครับ นะที่หูนะครับก็จะมีขีดเล็กๆเล็กๆนะครับ พื้นผิวไม่ได้เรียบนะครับพื้นผิวจะเป็นแบบนี้นะครับดูนะฮะ จะมีเส้นวิ่งนะครับเส้นเล็กๆนะครับ จุดที่อยู่ในเสมารอบๆหลวงปู่นะครับก็จะ เป็นจุดเล็กๆมีความคมชัดนะครับ มีเส้นเสี้ยนตามกระหนกต่างๆบ้างนะครับปรากฏให้เห็นบ้างนะครับ นะครับดูลักษณะนะครับ จะเป็น เนื้อจะ ไม่ได้ตึงเรียบเสียทีเดียวก็จะมีเส้นเกินบ้างเส้นขาดบ้างนะครับ ก็สวยนะครับสวยคลาสสิกนะครับเห็นไหมครับมีกระแสวิ่งตามแขนตามซอกแขน นะ ลงมาข้างล่างนะครับก็จะเป็น นะครับมีเส้นขวางตรงที่ บนอักษรขอมนะเป็นภาษาขอมข้างบนนะครับ นะครับในซอกของ เส้นระหว่าง ที่เป็นเส้น รอบๆเส้นเสมานะครับ นะครับจะมีเส้น วิ่งนะครับแบบนี้นะครับเส้นเล็กๆนะครับ ซึ่งถ้า ใครจะไปถอดพิมพ์ผมว่าก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับ ยากหน่อยนะครับที่จะติดกระแสใต้ใต้แท่นที่นั่งนะครับที่วิ่งมานะฮะ ของที่นั่งบนแท่นที่นั่งนะครับใต้แท่นนะฮะ นี่เป็นเป็นเส้นกระแสวิ่งลงข้างล่างนะครับแล้วก็จะมีเส้นที่มันเกินมานะครับจำลักษณะเอาไว้นะครับ นะครับ แท่นที่นั่งนะครับไม่ได้ เรียบเสียทีเดียวนะก็มีเส้น นะฮะ ดูเส้น ที่ลักษณะของการแต่งพิมพ์ นะครับถ้าเราจะไปหาเหรียญปีสองสี่หกเจ็ดนะครับก็คงจะหายากนะครับ เหรียญนี้เนี่ยหลวงปู่โต๊ะนะครับก็หลังจากที่ปลุกเสกเสร็จนะครับท่านก็บอกกับลูกศิษย์นะครับว่า พระชุดนี้เนี่ย ให้ไปเอามาบูชานะครับเพราะว่าเจ้าของเขามานั่งเป็นเป็นประธานปลุกเสกเองนะหลวงปู่โต๊ะบอกกับลูกศิษย์แบบนี้นะครับ ก็คงจะหมายถึงว่า มีหลวงปู่เอี่ยมนะน่าจะหมายถึงแบบนี้นะครับมาร่วมพิธีปลุกเสกด้วยนะครับนะครับดูหน้าดูตาของหลวงปู่นะครับ นะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ นะครับรอยหูขีดนะครับรอยเส้นที่วิ่งขวางนะครับ นะครับก็จดจำ อันนี้คือ ด้านหน้านะครับ นะฮะ หูจะใหญ่นะครับหูใหญ่นะครับ เป็นเหรียญย้อนยุคปีสองสี่หกเจ็ดนะครับ ตัวตัดนะครับตัวตัด นะครับตัวตัดก็ประมาณนี้นะครับ เหรียญไม่หนานะครับเหรียญถ้าเรามอง มองด้านข้างนะครับ นี่ผมพลิกมาเมื่อกี้นะครับมองเราพลิกมาด้านขวาปุ๊บแบบนี้นะครับ ก็จะเห็น รูปของ หลวงปู่นะครับก็จะเป็นนูนเลยเนื้อของ แนวของขอบเหรียญขึ้นมาทางด้านซ้ายนะครับ นะแล้วก็ตัวตัดก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ตัวตัดนะครับ นะครับเผื่อพบเจอนะครับ เราจะได้ นำมาบูชาได้นะครับก็ทดแทนเหรียญรุ่นเก่าๆของหลวงปู่ได้นะครับพุทธคุณเหมือนกันนะครับ ส่วนด้านหลัง ด้านหลังนะครับ ก็จะสังเกตได้ตาม ขอบเหรียญต่างๆนะครับ ซึ่ง การตัดนะครับก็จะไม่ ไม่ได้ตรงแนวขอบของ รูปทรงเสมาเส้นเสมานะครับจะสังเกตดูว่า รอยที่ตัดเนี่ยจะเกินออกไปนะครับจะเกินออกไปหมดเลยนะครับด้านบนนะครับ ทางด้านขวาก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็เส้นเสี้ยนเล็กๆนะครับที่ วิ่งอยู่นะครับรอยปลิ้นของเหรียญนะครับรอยปลิ้นของเหรียญแล้วก็มีเส้นเสี้ยนเล็กๆวิ่งนะครับ นะครับวิ่งอยู่นะครับ ด้านหลังนี้ก็จะเขียนว่า อนุสรณ์ ยกช่อ ยกช่อฟ้าอุโบสถนะครับ วัดโคนอน ยี่สิบสี่มีนาคมสองห้าหนึ่งสี่ นะสองห้าหนึ่งสี่ ก็หมายความว่าน่าจะ เลยเรียกเหรียญเป็นเหรียญปีหนึ่งสี่นะครับ นะครับดูรอยขอบนะครับดูรอยขอบรอยหูเหรียญนะครับปลิ้นไม่เยอะนะครับแต่ว่า รอยตัดรอยเส้นต่างๆนะครับนี่ฮะ นะครับ เป็นเอกลักษณ์พิเศษของเหรียญรุ่นนี้นะครับเวลาเราดู ผมก็มีเหรียญเดียวนะครับมีเหรียญเดียว ก็อยากจะมีไว้สักเหรียญหนึ่งเหมือนกันนะครับหลวงปู่เอี่ยมก็เลย เก็บเหรียญนี้เอาไว้นะครับ นะเป็นเส้นเสี้ยนนะครับคือรอยตัดเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ ตรงที่ รอยของพิมพ์ของเส้นขอบของรอยเสมานะครับแต่จะตัดเกินออกไปนะครับแล้วก็มีรอยปลิ้นรอยเส้นเล็กๆนะครับ ข้างหลังเป็นยันสี่นะครับข้างหลังเป็นยันสี่ นี่ฮะ ลักษณะของ รอยตัดข้างหลังนะครับจะเกินออกไปนะครับแล้วก็จะมีเส้น ที่วิ่งนะครับดูลักษณะของผิว นะครับเส้นจะเป็น มีคมๆเล็กๆนะครับรอยนูนเกินขึ้นมาบ้างนะครับ นะ ผิวจะไม่เรียบนะครับด้านหลังเนี่ยบางคนเรียกว่าเป็น เป็นหลังแผนที่นะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับด้านหลังเนี่ยนะครับ นะครับ ผิวจะไม่เรียบนะครับผิวจะเป็น นะครับรอยรูปร่างคล้ายๆแผนที่นะครับ นี่ ก็ พื้นผิวนะครับไม่ได้เรียบตึงซะทีเดียวนะครับแต่ว่า นะ ถ้าเจอแบบนี้ก็ถือว่า พิจารณารวมๆกันข้างล่างนะครับมีเส้นรอย ในกระหนกนะครับคำว่าอุโบสถนะครับก็จะมีเส้นเกินเส้นอะไรนะครับ ในพื้นเหรียญตรงที่ยันสี่ นะครับพื้นก็บาง อาจจะเรียกว่าเป็นหลังแผนที่ก็ได้นะครับ นะครับไม่ได้เรียบตึงซะทีเดียวนะครับ นะครับ จะมีรอย เนื้อเกินนะครับ เป็นลักษณะของคล้ายๆแผนที่ขึ้นมา นี่ครับดูรอย รอยปลิ้นต่างๆนะครับ นะ รอยขอบเหรียญ ครับรอยขอบเหรียญ นี่ ตัวตัดรอยตัดต่างๆนะครับ นะครับที่สำคัญผิวต้องไม่เรียบตึงนะครับนะครับดูแบบนี้นะครับ นะ นะครับตัดเกินออกไปนะครับมีรอยปลิ้นมีรอยเส้นเสี้ยนเล็กๆนะครับวิ่งอยู่นะครับในในซอก นะ นี่เนื้อเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ตัวตัดนะครับ ตัวตัด เนื่องจากหัวเหรียญ ไม่ได้หนามากนะครับก็เลย ค่อนข้างจะตัดขาดนะครับ ตัวตัด นะครับถ้าดูด้านข้างก็จะมีเนื้อ รูป พ่อท่านนะครับหลวงหลวงพ่อหลวงปู่นะครับก็จะ เกินมาแบบนี้นะครับนี่ เหรียญย้อนยุคนะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดโคนอนปีหนึ่งสี่นะครับเผื่อไปเจอนะครับ ก็ราคายังไม่แพงมากนะครับเผื่ออยากเจออยากมี บูชาไว้นะครับก็ สามารถทดแทนหลวงปู่เอี่ยมได้เหมือนกันนะครับแทนรุ่นแรกๆได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า พิธีดีนะครับหลวงปู่โต๊ะเป็นประธานปลุกเสกแล้วก็มี แผ่น รอยจานต่างๆนะครับของเป็นเนื้อชนวนที่นำมาเป็นชนวนของพระเกจิอาจารย์จากทั่วประเทศในสมัยนั้นเนี่ย ก็ถือว่าพุทธคุณเยี่ยมเลยนะครับ หลังจากที่ปลุกเสกเสร็จนะครับ นะครับก็ว่ากันว่า มีผู้ ที่ มีชื่อเสียงในสมัยนั้นนะครับในวงการบันเทิงก็คือคุณชาญมีศรีนะครับ เอาไปยิงด้วยปืนสิบเอ็ดมมนะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะฮะ บอกว่ายิงนัดแรกเนี่ยยิงไม่ออกนะครับ นัดที่สอง ยิงออกนะครับแต่ไม่โดนเหรียญนะครับ แล้วก็ยิงอีกครั้งหนึ่งนัดที่สามนะครับโดนเหรียญนะครับแต่ว่า ไม่ระคายผิวนะครับไม่ระคายผิวเหรียญคือเหรียญไม่เป็นอะไรเลยนะครับ ก็ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัตถุมงคลของหลวงปู่เอี่ยม ก็ถือว่าเป็น มหาอุดแคล้วคลาดคงกระพันนะครับ แต่เน้นเรื่องทางด้านนี้เมตตามหานิยมอะไรต่างๆครบหมดเลยนะครับ ก็ นำมาฝากกันครับเผื่อ พบเจอที่ไหนนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับที่จะ ได้เหรียญแท้ดีๆมาใช้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ